สวัสดีครับทุกคนครับผมbomzaghi4นะครับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูลูกยิงที่หลายคนคิดว่าเหนือเหนือหลายคนคิดว่าสวยๆนะครับ ใน PES 2021 Mobile นะครับผมคลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับจากที่หลายคนส่งผ่านเข้ามาในแชทแฟนเพจนะครับจะมีของใครบ้างสวยแค่ไหนไปดูกันเลย ลูกแรกนะครับแคปชั่นว่าทำไปได้ยิงยัดเข้าไปผู้รักษาประตูผวาครับ own goal ของ DKR ครับลูกนี้เดวิดเบคแฮมฮะต้องมาทุกคลิปครับเบคแฮมแคปชั่นไม่มีปั่นดีไว้ก่อนนั่นแน่ เห็นด้านหลังหัวฟูฟูแบบนี้พี่แกใช่ดาวิดลุยหรือเปล่าครับไม่รู้แต่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปต้องพึ่งกองหลังขอบคุณคลิปจากคุณอาเทนนะครับ แคปชั่นนี้คือหัตถ์พระเจ้าไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงเล่ามาสิบอลกระดอนแล้วโอ้โหเต็มแขนเลยครับพี่เกมนี้ไม่มี VAR ไม่มีแฮนด์บอล เอาแล้วต่อมายังไงครับซัดเต็มข้อล่อเต็มมุมตุ้มเข้าไปสามเหลี่ยมครับ น้องไม้เขียวใช่ไหมเจ้าหนูไม้เขียวครับซัดด้วยซ้ายยิงแบบตักๆครับหน้าหัวกะโหลกเข้าไป เจ้าหนูไม้เขียวกับเมสันกรีนวูดแล้วลูกนี้ปั่นไกลๆโค้งๆไม่ต้องเดาก็น่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมครับ ปั่นโค้งๆครึ่งสนามแบบหล่อเท่นะครับแล้วลูกนี้โยนแบบนี้ first touch สวยครับไมเคิลโอเว่นดีดลูกนี้ทำยังไงพี่เพิ่งหัดเล่นอ่ะไม่เป็นไรครับ สวยไม่สวยก็รวบรวมมาให้ดูนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นน้ำใจนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าสวยแต่มุมของบางคนอาจจะบอกว่าธรรมดาธรรมดานะครับแต่ลูกนี้มาอีกแล้วครับปั่นซ้ายโค้งๆครับเพลงซ้ายสั่งตายนะฮะ ปั่นโค้งๆมาอีกหนึ่งฮะต้องมาทุกปั่นครับเมสซี่ครับ ขาดพี่แกไม่ได้ครับมาทุกคลิปนะครับแล้วลูกหากินก็ต้องมาทุกคลิปครับลูกปั่นซ้ายของเมสซี่ครับซาร่าไม่น้อยหน้าครับนี่กระโดดตีลังกาโชว์เลยฮะซาร่าบอกว่าพี่ปั่นจนเหนื่อยแล้วครับยิงไข่แตกฮะแคปชั่นของเขา โอ้โหเดี๋ยวดูจังหวะนี้ แต่ก็หน้านิดครับฟาดเข้าไป เมนดี้ผวาเลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับจอมมารบูยิงโอ้โหเหินขึ้นฟ้าครับถ้าไม่มีตะข่ายคงเหินไปดาวอังคารแน่นอนเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นี่ยังเป็นร่างเก่าอยู่นะครับ นี่ยิงด้วยซ้ายลอดขามาหนึ่งครับ พาเวลเน็ตเวดครับลูกนี้กระชากมายิงง่ายๆสไตล์เน็ตเวดครับ ล็อกตัดเข้าในเข้าขวาแล้วปั่นโค้งเข้าไปนะฮะ ตับนี้จะปั่นเยอะหน่อยนะฮะมาอีกแล้วครับโค้งเข้าสภ.ปากขาวครับ เดวิดเบคเคมมา ถ้ารวมลูกโค้งยังไงก็ต้องมีเบคแฮมครับแล้วโค้งเตะมุมต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับต้องทำให้ได้นะฮะเล่นเกมนี้ต้องลองฮะต้องลองต้องยิงให้ได้อีกหนึ่งลูกครับ โค้งเตะมุมเข้าไปเลยนะครับอันนี้แบบไม่โดนกระชอกแล้วไม่โดนฉลับด้วยนะครับเข้าไปเลยคีแรนเทียนี่ครับ แบ็คฮะยิงได้ขนาดนี้ก็สุดยอดเลยครับแบ็ค โอ้โห ปั่นโค้งๆเข้าได้ไงครับโค้งเยอะมากครับมาอีกหนึ่งโค้งครับขอบใจมากเพื่อนนะครับแม่แคปชั่นของเขา แม่ตับนี้ปั่นเยอะมากนะครับนี่ริยัตมาเลสครับปั่นด้วยซ้ายเข้าไป มาอีกหนึ่งฮะล็อกมาแบบนี้น่าจะปั่นอีกแล้วครับเบสซี่ครับ คลิปนี้น่าจะเป็นรวมลูกยิงปั่นนะครับเนี่ยไม่ใช่ลูกยิงเหนือ <laughs> แต่หลายคนส่งกันเข้ามานะครับผมก็อยากจะรวบรวมให้นะครับจะไม่ลงก็เสียน้ำใจนะครับมาอีกหนึ่งลูกครับยิงแบบง่ายๆสไตล์ป่าเบคนะครับแม่ตอนนี้ ได้ยศเป็นป่าแล้วใช่ไหมครับผมยังเรียกพี่เบคอยู่เลยนะ <laughs> มาอีกปั่นหนึ่งหรือเปล่าครับแตะแตะแตะแต่งแล้วยิงโอ้โหแสกหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าแสกหน้าของแท้เลยครับผม <laughs> ประตูต้องกว้างครับแต่ว่าลุงลุมแกเล่นยิงแสกหน้าเลยครับ หน้าหงายเลยฮะฟันหักหรือเปล่าก็ไม่รู้มาครับดีดลูกนี้นี่มันต้องแบบนี้บ้างครับมาคัสแรดฟอร์ดครับกระโดดตีลังกาอัคคีสลาตันครับขอบคุณคลิปจากคุณ AK 100 นะครับยิงเล่นๆเข้าได้ไง ประตูออกมาไกลครับ โอลิเวอร์คานนะครับ ครึ่งสนามนะฮะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามกดออกมาหรือว่าแกยืนสูงเองนะครับโอลิเวอร์คานเป็น defensive ด้วยนะครับเอ้าแล้วพูดถึงคานก็โดนอีกหนึ่งลูกครับยิงไกลครับชาบี้อลองโซ ชาบี้ก็คมเหมือนกันนะครับ มาตินโอเดกาดครับก้งโค้งปั่นก้งโค้งปั่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวต้องดู replay นิดนึงฮะก้งโค้งก้งโค้งบิดขาก็ไม่โค้งมากนะก้งโค้งมันต้องแบบก้งโค้งกว่านี้อ่ะ <laughs> ลูมินิเก้ครับจะทำยังไงครับจังหวะแบบนี้ครับแล้วซัดเลย rising shot ตูมเข้าไปอุ้ย เข้าสามเหลี่ยมเลยฮะ เฮ้ย ดูครับซัดเต็มข้อเลยครับจับจังหวะแรกแล้วแต่งพอดีเข้าสามเหลี่ยมเต็มๆเลยนะนี่ slow motion แล้วนะครับถ้าไม่ slow คงจะเร็วกว่านี้พุ่งเป็นพุ่งเลย เอาเตะมุมอีกแล้วครับทำไปได้ฮะอย่างที่บอกไปนะครับผมเล่นเกมนี้ต้องยิงเตะมุมให้เข้าได้สักหนึ่งลูกในชีวิตนะครับผมยังทำไม่ได้เลยฮะ <laughs> อันนี้ปีโร่ครับแหมโค้งเข้าประตูไปแบบไม่มีใครขวางเลยนะครับเอ้าไอ้ นี่บอลบักหรือเปล่าครับยิงติดก้นครับเดี๋ยวดู หันหลังให้ก็ยิงติด <laughs> แล้วบอลกระดอนพื้นแล้วมันแหมมันเด้งแบบแปลกๆนะครับยิงด้วยซ้ายก็ไม่เท่าไหร่นะคุณเจมส์ซีสนะฮะ แต่งแล้ว หวด เฮ้ยมันเหมือนลูกยิงใบไม้ร่วงนะครับติด knuckle shot นะครับเมื่อสักครู่อ้าว <laughs> โชคร้ายเต็มหน้าเลยครับลูกนี้เดวิดเบคแฮมอีกแล้วครับผู้โชคร้ายเป็นใครไม่รู้จังหวะแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับเปิดเข้ามายิงโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านหรือเปล่าครับแต่ว่าเข้าประตูไปครับ โกผวาครับเมสซี่ฮะ ซัดด้วยซ้ายครับ เหมือนจะตั้งใจปั่นนะครับแต่ปั่นนิดนึงนะปั่นอ้อมกองหลังมาด้วยหนึ่งคนนะครับ มอเตอร์ไซค์อากาศครับตูมเข้าไป มอเตอร์ไซค์อากาศครับจักรยานอากาศมันเฉยไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาใช้มอเตอร์ไซค์แล้วครับดีไม่บอกรถเครื่องอากาศฮะใครรู้จักรถเครื่องบ้างครับ <laughs> กองหน้าที่พอจะเล่นกองหลังได้ยังไงล่ะยังไงล่ะกองหน้าที่พอจะเล่นกองหลังได้ยิงยัดเข้าไปแล้ว คูลิบาลี่ครับ เขาต้องบอกว่ากองหลังที่จะพอเล่นกองหน้าได้ไม่ใช่เหรอจะมุมไหนน้องเมสก็ยิงได้ครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับเท้าซ้ายฝั่งซ้ายนะฮะมุมนี้ค่อนข้างยิงอาจจะลำบากนิดนึงนะครับมันออกข้างๆแล้วนะฮะแต่ก็ยิงเข้าไปครับเมสซี่มาดูโรนัลดินโญ่บ้างครับมาเองโยกแล้วยิง ยิงทะลุตะข่ายเดี๋ยวขอดูฮะทะลุจริงหรือไม่เอ้ยเกือบครับเกือบแต่ยังไม่ทะลุนะ ลูกยิงภาพลวงตาหรือว่าลูกยิงล่องหนดูครับพะเวอผวาไม่ใช่พะเวอ <laughs> นี่มัน skill ในเรื่องซื้อบาสะใช่ไหมลูกยิงล่องหนแบบนี้ดูครับรู้ว่าคาน มีช็อตแบบนี้ให้เห็นด้วยนะครับแล้วลูกเตะมุมอีกแล้วครับ พอป็อกบาครับ ยิงเปิดเตะมุมแล้วโค้งเข้าประตูไปเลยครับ เมสซี่อีกแล้วครับตัดแล้ววนกลับมาล็อกเข้าซ้ายปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับอย่าพยายามรับลูกยิงแบบนี้เลยครับ น่าสงสารประตูครับลูกแบบนี้ แล้วเป็น banana kick หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับไม่ได้ยิงหลังเท้านะครับยิงปั่นก้อยนะครับ โอ้โห นานๆจะเห็นโรเบโตคาร์ลอสยิงแบบนี้แล้วระยะไกลด้วยนะครับไม่ใช่หลังเท้านะฮะ ลูกยิง scorpion shot เวอร์ชั่นโอบาเบยังนะครับลูกนี้ assist โดยเอเดนอาซาครับ ตักลูกนี้มาแล้วโอ้โหลอดจักรแลมานะครับแล้ว โอ้โหแล้วมีบังคับข้อเท้าด้วยนะครับก่อนที่จะใช้ scorpion kick แล้วลูกนี้ซัดลูกนี้ครับเลวันดอฟสกี้ครับ rising shot อยากเตะเมียแบบนี้โอ้โหสงสัยรักเมียมากนะครับ <laughs> คุณกรณ์เชลซีนะครับ เต็มข้อเลยฮะเหินขึ้นฟ้าครับบูโน่แฟร์นันเดสครับโอ้โหหลอกจะยิงครับแล้วไม่ยิงแล้วลูกนี้ เข้าสามเหลี่ยมครับดูฮะบอลมันออกไซด์หนีมือประตูด้วยนะครับบูโน่เดอะแบกครับแล้วลูกนี้ครับสตีวีจีฮะยิงปั่นบ้างครับ เช็ดเสาเข้าไปครับ สวยพอไหม บางคนอาจจะมาดูคลิปนี้บอกว่าธรรมดาธรรมดานะครับก็รวบรวมมาให้นะครับผมหลายคนก็มีน้ำใจส่งมาในแชทนะครับผมก็รวบรวมกันนะครับสำหรับ EP ต่อไปเดี๋ยวขอพักก่อนนะครับหลังจากจบคลิปนี้นะฮะขอพักก่อนนะครับผม ใครที่จะส่งมาเพิ่มเดี๋ยวรอ EP ที่4เนี่ยขอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะขอเว้นช่วงสัก1เดือนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวหลายคนจะเบื่อซะก่อนนะครับเอ้ายังไงครับนี่ <laughs> เป็นการทำเข้าประตูตัวเองทำไมประตู ออกมาแล้วใช้มือไม่ได้เลยครับแหมก็เลยงงเลยครับ AI งงเลยนะครับจะเอายังไงดีนะครับเสียประตูไปเลยเอดิสันคาวานี่ครับเอลมาทาดอยังไงครับยิงลูกนี้ นี่มัน คาวานี่ล่างผมเกรียนใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> คาวานี่ล่างผมเกรียนครับยิงลูกนี้ หรือว่าฝนตกครับผมเปียกครับ <laughs> จริงๆเขาตั้งกราฟิกต่ำนะครับผมก็เลยเป็นทรงนี้นะครับผมอ่ะลูกต่อไปอะไรไม่รู้ครับยิงโอ้โหเขาเรียกว่า scorpion kick ครับผมอะไรไม่รู้นะครับจักรยานอากาศแบบใหม่ scorpion kick นะครับหรือว่าในเกมนักเตะคนไหนมี skill acrobatic finishing นะครับจังหวะที่ทำประตูยากๆเขาก็จะทำประตูได้ลักษณะนี้นะครับลูกยิงมหัศจรรย์ครับพักอกแล้วตีลังกาครับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับเป็นของซุปเปอร์พระเจ้าครับดู โอ้โห พักอกก่อนแล้วยิงนะครับไม่ค่อยเห็นจังหวะแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคลิปที่ส่งกันเข้ามานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะส่งมาเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวขอพักช่วงก่อนนะครับผมหลายคนอาจจะเบื่อลูกปั่นแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะรวบรวมในลูกยิงลักษณะอื่นๆนะครับหรือลูกเซฟนะครับก็รอติดตามบนหน้าเพจหรือบนหน้า community บน Facebook บน YouTube แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ